น้องชาย
สวัสดีครับ
ซุปเปอร์บอยวันนี้เจอกับบัลลังก์เพชรไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยครับ
นี่น้ำหนักปล่อยๆไปเลยวันนี้130นะ
ครับ
ไปซ้อมอยู่ที่
ตอนสุราษฎร์ครับ
เหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ชกมวยกันทักถึง100ได้ไหม
ไม่ถึงครับ 80
สัก เท่าไหร่นะ
80
ก็ถือว่าเยอะนะสามไฟหลังชนะกี่ไฟ
ชนะสองแพ้ครับ
ล่าสุดชกไป100เท่าไหร่
120ครับ
120นะ เอาเราเป็นมวยเข่าไหม
ใช่ครับ
บัลลังก์เพชรนี่น่าจะฝีมือนะ
ครับ
เราได้ยาวเขาหน่อยนะเราสูงเท่าไหร่
180ครับ
เด็กจากจังหวัด
ระยองครับ
บอกทางบ้านเชียร์วันนี้คู่เอกครับ
เชียร์เป็นใจครับเต็มที่ครับ
ขอจุดีครับผม ดีครับเป็นน้องชาย
สวัสดีครับ
บัลลังก์เพชรครับวันนี้ เฮ้ย130แล้ววันนี้ปล่อยๆเลยนะต่อไปเราต้องชกน้ำหนักไหนนะคิดว่า
120 ถึง 122ครับ
โอ้ถือว่าขึ้นหลายกิโลนะก็ว่าตั้งแต่วันนั้นทำน้ำหนักไม่ได้ก็ เหมือนซ้อมสองรอบอะดิ
คุมก็คุมไปทุกวัน
คุมอะไรมาเจอคนนี้เขาไม่เคยน่าจะเคยเจอมั้งทุกวันเจอไหม
ไม่ครับ
อ๋อน้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
ก็60ครึ่ง61ครับ
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
17ครับ
โตวันโตคืนนะชกมวยมารวม
ประมาณ80 90ครับ
ๆเราเข่าด้วยฝีมือ
ครบเครื่องครับ
นู่นเราเข่าแน่นอนนะเตี้ยเมื่อกี้ใครเตี้ยกว่าเมื่อกี้ถ่ายรูปเตี้ยกว่านะล่าสุดเป็นไงผลงานล่าสุด
ก็แพ้เพชรเอกเกียรติจำนวนที่ธรรมศาสตร์
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
115
น่า15นี่ลืมไว้อดีตไปเลยมันจบแล้ว15นี่ไม่ได้แล้วนะเอาเด็กจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
นครศรีบอกสั่งบ้านเที่ยวนะวันนี้เอา
ว่าปีลม FC บัลลังก์เพชรครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่
เข้าจุดดีนะวะโอเค